สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืน GLOCK 19 Gen 5 นะครับ ก่อนทำอะไรกับอาวุธปืนนะครับ กดแมกกาซีนนิ้วออกนอกกลไกดึงสไลด์นะครับ ดูในช่องรังเพลิงนะครับว่าไม่มีกระสุน ลั่นไกไปนิดในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ปืน GLOCK 19 Gen 5 ตัวนี้นะครับ ใช้กระสุน9x19 มิลลิเมตรนะครับ ตัวแมกกาซีนนะครับ จะบรรจุได้ทั้งหมด 15 นัด แล้วก็ในรังเพลิง 1 นัด รวมทั้งหมดเป็น 16 นัดนะครับ ลำกล้องจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ ประมาณ 4 นิ้ว โครงก็เป็นโครงโพลิเมอร์นะครับ ด้านบนก็ด้านสไลด์ก็เป็นสไลด์เหล็ก รมดำนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งตัวปืนกันนะครับ ว่าตัวปืนน้ำหนักอยู่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาชั่งตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนพร้อมใส่แมกกาซีนน้ำหนักจะอยู่ที่ 684 กรัมโดยประมาณนะครับ ตัวปืนก๊อกนะครับ รุ่น 10 ของ 19 Gen 5 ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ compact นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปเหมาะสำหรับ ไว้พกพาหรือว่าไว้เฝ้าบ้านก็ได้เป็นปืนที่ยิงแม่นนะครับ ตัวปืนนะครับ ตรงด้ามเป็นโพลิเมอร์นะครับ ด้ามเป็นโพลิเมอร์นะครับ ส่วนด้านบนก็เป็นเหล็ก รมดำนะครับ เคลือบผิวพิเศษกันสนิมอย่างดีนะครับ ด้านหน้าก็มี checker ไว้สำหรับขึ้นลำด้านหน้าได้นะครับ ด้านหลังก็มี checker ไว้ขึ้นลำด้านหลังได้นะครับ ขึ้นลำด้านหน้า ขึ้นลำด้านหลัง ขึ้นลำได้หลายแบบนะครับ ปืนก๊อกมันจะดีตรงที่ว่า เนื้อสไลด์มันเยอะครับ เนื้อสไลด์มันหนาทำให้ขึ้นลำง่ายนะครับ จับตรงไหนก็ขึ้นลำได้หมดนะครับ ปืนตัวนี้ จากโรงงานเลยเนี่ยไกจะอยู่ที่ 5.5 ปอนด์นะครับ ผมลืมบอกไปว่า ปืนตัวนี้มันเป็นระบบเข็มพุ่งนะครับซึ่ง ต้องชักยิงเท่านั้น เป็นซิงเกิลนะครับ จะยิงซ้ำนัดที่2เหมือน double ไม่ได้นะครับ ไกที่ออกจากโรงงานอยู่ที่ 5.5 ปอนด์นะครับ แต่ตัวนี้ผมได้ทำการเปลี่ยน สปริงเข็มพุ่งนะครับเปลี่ยนสปริง นกสับ เปลี่ยนสปริงเข็มนะครับเปลี่ยนสปริงสมอนะครับ ที่ผมทำการเปลี่ยน แล้วก็ เปลี่ยนสปริง connector ให้มันเบาขึ้นนะครับ มันก็เบาจริงๆครับไกก็อยู่ประมาณ 3 ปอนด์นะครับ ไกอยู่ประมาณ 2-3 ปอนด์นะครับแล้วก็การคืนไกนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวคืนไกสั้น นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ตามนัดที่2ได้เลยนะครับ ศูนย์นะครับศูนย์มาจากโรงงานเป็นศูนย์ในไซส์ นะครับศูนย์ต่อสู้ในไซส์ปรับไม่ได้ต้องใช้คอเอา นะครับ ตอนคืนจะเห็นชัดมาก นะครับ ส่วนคันค้างสไลด์นะครับ จะมีให้ทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ ถ้าคนถนัดขวาก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ ถ้าคนถนัดซ้ายก็ใช้นิ้วโป้งซ้ายได้นะ ก็ง่ายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กใหญ่ขึ้นนะครับ ทำให้ปลดแม็กได้ง่าย เวลาใช้งานครับปลดได้ไวนะครับ ด้านหน้านี้ก็มี รางไว้ติดอุปกรณ์เสริมครับติดไฟฉายก็ได้ ติดคมก็ได้นะครับ เป็นปืนที่ออกแบบมาเพื่อให้ ยิงต่อสู้ป้องกันตัวโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นปืนที่น่าใช้เป็น จับได้ถนัดมือครับผมมาเป็นคนมือใหญ่ จับได้ก็ไม่นิ้วก้อยไม่ล้นนะครับ เป็นปืนที่น่าใช้นะครับ เบา สำหรับเจ้าที่พกไว้ทั้งวันยังไม่รู้ยังไม่ค่อยเมื่อยเลยนะครับ เพราะว่าตัวปืนก็แค่600กว่ากรัม ใช่ไหม684 กรัมรวมที่ใส่แม็กนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง บรรจุกระสุน15 นัดแล้วก็ใส่ไปในแม็กเลยดูว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับถ้ารวมบรรจุกระสุน15 นัด จะอยู่ที่ 863 กรัม ก็เพิ่มมาประมาณ 2 กรัม ประมาณ 2 ขีดหน่อยๆนะครับ ระบบ safe ของปืนก๊อกอันนี้ปืนเคลียร์นะครับ ก็ ระบบทำมาดีมากนะครับ ตกแล้วไม่ลั่น เพราะว่ามันมีสมอ ล็อกเข็มแทงชนวนอยู่ เรา ต้องเหนี่ยวไกเท่านั้นสมอมันถึงจะยกขึ้นไปเพื่อให้เข็มแทงชนวนพุ่งออกพุ่งเข้ามาโดนจานท้ายกระสุนนะครับ แล้วก็ตัวไกเนี่ยมันมีลิ้น นิรภัยนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งใจเหนี่ยวไกมันจะกดไม่เข้านะครับ มันมีเงี้ยงอยู่นะครับ เราต้องกดไปเต็มๆไกมันถึงจะ ลั่นได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมว่าโดยรวมในปืน GLOCK 19เป็นปืนที่ตอบโจทย์ ตัวผมเองมากที่สุดเพราะว่าไว้เฝ้าบ้านนะครับ ไว้ยิงป้องกันตัวเป็นปืนที่แม่น นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปลองทำการยิงที่สนามนะครับยังไง ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม